ก็ค่อนข้างที่จะถูกใจของพวกเราคนเมืองกาญ หัวข้อ พอไหมเอ่ย ของพวกเราทุกคนทุกท่านด้วยความเคารพเลยนะครับ ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อยากทำความเข้าใจโอกาสให้เราได้มีแสดงความคิดเห็น ออกมาต้องใช้ พร้อมไหม พร้อมปรบมือหนึ่งครั้ง โอ้โห ตกจากข้างหน้าข้างหลังไม่ได้ยินเลย ข้างหลังกำลังเซ็นชื่อกันอยู่เนาะ เอาใหม่เนาะ เอาพร้อมยังครับ เอาพร้อมปรบมือ กาญจนบุรีในจำนวน 700,000 กว่าคน เมื่อเช้านี้นะครับ เราได้สรุปแบบการเรียกว่าแบบเก็บข้อมูลสอบถามเบื้องต้นกับสภาพัฒนาการเมือง แล้วก็จะจัดตั้งเป็นสภา
ของจังหวัดกาญจนบุรี ประธานคณะทำงานเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดกาญจนบุรี ขอเป็นตัวแทนกล่าวรายงาน พระราชบัญญัติสภาพัฒนาการเมือง พ.ศ. 2551 ได้กำหนดให้สภาพัฒนาการเมือง มีอำนาจหน้าที่สำคัญประการหนึ่ง คือการเสริมสร้างวัฒนธรรมอันดีงามทางการเมือง วิถีประชาธิปไตย และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในทางการเมือง และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ท่านพงศักดิ์ ลำไพ ท่าน ปปช.จังหวัดกาญจนบุรี ท่านพิพัฒน์ แก้วจิตคงทอง ท่านประธานคณะกรรมการเครือข่ายภาคประชาสังคม จังหวัดกาญจนบุรี ก่อนอื่นต้องขอกราบประทานโทษที่ประชุมนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเดินทางไปราชการในเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษกับท่านรัฐมนตรี
16 ชุด ผมเป็นประธานคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภา คือประธานคณะกรรมาธิการการเมือง ซึ่งคณะกรรมาธิการการเมืองเนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องการเมือง เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้ง และเขาจะลำบากเพราะคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งของเขาครบถ้วน และไอ้ตรงนี้แหละครับ ที่องค์กรที่เขาประเมินเรา คือองค์กรที่มีชื่อย่อ
เป็นแผนการดำเนินการหรือแผนการดำเนินงานการขับเคลื่อนการจัดตั้งสภาพลเมืองของจังหวัดกาญจนบุรีของเรา และได้ทราบข่าวว่าท่านได้มอบหลักการผ่านทางท่านรองผู้ว่า
ระดับชาติหรือระดับท้องถิ่น โดยที่ถึงแม้ว่าบุคคลคนนั้นจะมีคุณสมบัติถูกต้อง